ถ้าใครที่เป็นฝ้าตรงโหนกนะคะ พอกไว้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ปัญหาผิวหน้าอย่างฝ้ากระจุดด่างดำที่เป็นเรื่องใกล้ตัวที่ไม่มีใครอยากเจอโดยโดยเฉพาะผู้หญิงที่อายุย่างเข้าเลขสามขึ้นไปนะคะ สาเหตุการเกิดฝ้านั้นมีหลายสาเหตุ แต่ไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรก็ตาม การรักษาอย่างถูกวิธีและต่อเนื่อง ก็จะช่วยให้ฝ้ากระจุดด่างดำที่มีอยู่ลดเลือนหรือว่าหายไปได้ หนึ่งในนั้นคือวิธีการพอกหน้าด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติ รับรองว่าปลอดภัยและก็ทำเองได้ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ติ๋งจะมาแชร์สองสูตรพอกหน้ารักษาฝ้ากระจุดด่างดำทำเองได้ง่ายๆนะคะ ติ๋งได้สูตรมาจากเอ่อเอ่อโพสต์เอ่อโพสต์ทูเดย์ค่ะ ได้มาจากโพสต์ทูเดย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ สูตรแรกก็จะเป็นการพอกหน้าด้วยหัวไชเท้านะคะ หัวไชเท้านมสดแล้วก็น้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวเรานำหัวไชเท้าไปขดหรือว่าไปขูดให้หยาบๆกันก่อนค่ะ หัวไชเท้าใช้สองช้อนชานะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะ หัวไชเท้าขูดใช้ประมาณสองช้อนชาค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาผสมสูตรพอกหน้ากันเลยค่ะ ใส่นมจืดไปสองช้อนชานะคะ น้ำผึ้งค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ในตัวนมจืดแล้วก็น้ำผึ้งนะคะ จะลดความแสบจากหัวไชเท้านะคะ และยังช่วยบำรุงผิวหน้าให้เนียนนุ่มชุ่มชื้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเติมไปหนึ่งช้อนชานะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้สูตรพอกหน้าจากหัวไชเท้านะคะ สูตรนี้พอกทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่นค่ะ ตอนพอกหน้าจะรู้สึกว่าแสบๆหน่อยนะคะ แนะนำให้ทำช่วงเย็น แล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่น ทำประจำสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ จะทำให้ริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำค่อยๆจางลงค่ะ ผิวหน้าจะดูกระจ่างใสขึ้น แต่สูตรนี้ไม่เหมาะกับคนที่ผิวแห้งนะคะ หรือว่าผิวแพ้ง่าย ถ้าลองทำแล้วคันหรือว่ามีผื่นขึ้น ให้หยุดใช้สูตรนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรที่สองกันเลยค่ะ สูตรที่สองเป็นสูตรพอกหน้าด้วยมะขามเปียกนะคะ แต่ว่าติ๋งจะใช้เป็นมะขามเปียกผงนะคะ หาซื้อง่ายแล้วก็สะดวกในการใช้ค่ะ นี่ค่ะ มะขามเปียกนะคะจะช่วยลดริ้วรอยหมองคล้ำกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่แล้วก็ลดรอยเหี่ยวย่นนะคะ ก็จะมี ผงมะขามนะคะเจลว่านหางจระเข้แล้วก็น้ำผึ้งค่ะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ติ๋งจะใช้ ผงมะขามประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำผึ้งนะคะ ใช้หนึ่งช้อนชาค่ะ เจลว่านหางจระเข้นะคะ ใช้หนึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้สูตรพอกหน้าจากมะขามเปียกค่ะ สูตรนี้พอกทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วล้างออกนะคะ ให้ทำประจำทุกสัปดาห์ค่ะ นอกจากจะทำให้ฝ้ากระจุดด่างดำจางลงยังช่วยทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะว่าใครเหมาะกับสูตรไหนใครแพ้ง่ายอาจลองทำสูตรมะขามเปียกสูตรนี้นะคะ ถ้าคนที่แพ้ง่ายนะคะ มาทำสูตรมะขามเปียกแทนได้ค่ะ อาจจะไปช่วยทำให้ปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำที่คอยกวนใจให้บรรเทาลงได้นะคะต้องลองถึงจะรู้ค่ะใครชอบสูตรไหนก็ไปลองแล้วก็กลับมาบอกติ๋งด้วยนะคะว่าสูตรไหนดีนะคะ ไปลองดูค่ะมีสองสูตรนะคะ นี่ค่ะ ใครรู้สึกว่า แพ้หัวไชเท้านะคะก็มาลองสูตรมะขามเปียกได้ค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ เอ่อถ้าชอบสูตรนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Tingnee Channel ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ